สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปแรกนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่3นะครับเดือน6 2565นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับ แนวทางที่ผมให้ไปเป็นเลขชุด4ตัวแล้วก็6ตัวนะครับพี่ๆสำหรับในงวดที่แล้วนะครับสูตรเม็ดเดียวเข้าแค่สายวิ่งสายรูดนะครับในตัวที่เน้นนี่ผมไม่ได้เน้นให้นะครับ ผลที่ออก193603นะครับผมเนาะ03ผมไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆแต่ถ้าใครวิ่งรูดก็มาใน03นะครับผม ในเลขบนนะครับ งวดที่แล้วนี่3มาบนมาล่างเลยนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับถ้าเกิดใครเอาศูนย์ไปวิ่งรูดนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับสูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับ สูตรเม็ดเดียวงวดนี้ผมให้ไปที่เด่น ก็เดือนใหม่แล้วก็ขอให้แตกยาวๆนะครับเนาะขอให้ปังๆยาวๆนะครับ เด่นนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่5นะครับผม แล้วก็1นะครับเด่น5เด่น1สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด ผมยังให้1นะครับพี่ๆนะครับช่วงนี้1กับ0เดินดีนะครับผมคิดว่า ไม่1ก็0นะครับน่าจะยังอยู่ในงวดนี้นะครับก็รอรับชมดูนะครับแต่ว่าในสูตรผมคิดคำนวณในสูตรแรกเนี่ย1มันเด่นนะครับ1มันเด่นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสำหรับสายรูดนะครับสายรูดก็จะมี10นะครับ11 12 13 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19 นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในงวดนี้ ที่จะเน้นให้ 5 คู่เด่นนะครับที่ผมจะเน้นให้ก็จะมี 13 นะครับ 15 16 17 แล้วก็ 19 นะครับผม 13 เนาะ15 16 17 19 นะครับ สำหรับ 5 คู่เด่นที่ผมเน้นให้นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยในงวดนี้นะครับ หลักร้อยในงวดนี้ ในสูตรเม็ดเดียวผมให้ไปที่ เลข 7 ผมให้ไปที่เลข 7 นะครับพี่ๆก็จะเป็น 713 นะครับ 715 นะครับผมนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับหรือว่าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามแนวทางเลขธูปนะครับแล้วก็แนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับเลขธูปเดี๋ยว จบคลิปนี้นะครับจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะจุดธูปขอพรนะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับส่วนในโค้งสุดท้ายผมจะลงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ประมาณ9 โมงนะครับพี่ๆนะครับก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ